สวัสดีครับอาจิว ซี เอฟ โอ นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดียวเลย เพราะว่าคุณ ซี อี โอ เดี๋ยวนี้เขามีคู่หูคนใหม่เป็นน้องมินแล้วนะครับทุกคนเขาก็ไม่อยากอัดกับคนอ่อนๆอย่างผมนะครับ ผมก็ต้องมาทำเองนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับเราจะมา เซอร์ไพรส์ดีกว่าเซอร์ไพรส์ ซี อี โอ หรือเมียของผมนะครับ ในฐานะที่เป็น partner กันทั้งด้านการงานแล้วก็ด้านการใช้ชีวิตเนาะก็วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์ซื้อดอกไม้ให้ในวันวาเลนไทน์นะครับผมอ่าก็ขอเล่าย้อนให้ฟังก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอะครับ ซี อี โอ อะเขาไม่ชอบให้ซื้อดอกไม้ให้นะครับเขาจะคอยบอกผมเสมอว่าดอกไม้ไม่ต้องซื้อมา เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับแต่คราวเนี้ยเพื่อนๆเอาจริงไหมคือผู้หญิงทุกคนน่ะคือมันจะมีใครที่แบบว่าซื้อดอกไม้มาให้แล้วจะไม่ดีใจวะใช่เปล่าแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อหลายปีมาแล้วที่เราซื้อของให้แล้วเป็นของที่เอาไปใช้ประโยชน์แบบทาง physical ได้อะนึกออกไหมซื้อกระเป๋าให้เอาไปใส่ของได้ซื้อนู่นซื้อนี่ก็เอาไปใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าดอกไม้เนี่ยปีเนี้ยแบบผมอยากให้เพราะว่าเป็นเหมือนของขวัญแทนใจเนาะแทนกำลังใจแทนอะไรหลายๆอย่างอะเพราะว่าเราเราก็ทำงานด้วยกันตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ยความหวานความอะไรแบบผมอะไม่จืดจางหรอกแต่ไม่รู้ว่าแบบ ซี อี โอ เขาจะแบบว่าเออแบบรักกันน้อยลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเติมความหวานเติมความรักให้กันเสียหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ได้ไหม เพราะว่าผมเป็นคนที่เซอร์ไพรส์กากมากก็คือแบบว่าโดนจับได้ตลอดนี่คือนี่คือตอนนี้เวลาแปดโมงจะครึ่งคือ ซี อี โอ ยังไม่ตื่นวันนี้วันหยุดเนาะวันนี้วันหยุดโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับก็ให้ ซี อี โอ พักผ่อนไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะรอดอกไม้มาส่งเนาะเออสั่งมาแล้วดอกไม้ที่ผมเลือกมาให้เขานะครับก็คือดอกกุหลาบสีชมพูนะครับก็เหตุผลก็เพราะว่าหลักๆเลยก็คือ ซี อี โอ อ่ะเขาชอบชอบสีบงเม้งอ่าชอบสีพาสเทลสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเขาชอบสีสีม่วงอืมแต่แบบกุหลาบม่วงก็ไม่รู้จะมีความหมายอะไรคือรู้สึกผมรู้สึกว่ากุหลาบสีชมพูเนี่ยมันผสมระหว่างกุหลาบแดงกับกุหลาบขาวนึกออกไหมเออกุหลาบแดงมันก็จะให้อารมณ์แบบเออความหลงใหลความรักแบบฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคลั่งรักอะเออส่วนสีขาวก็จะเป็นแบบอ่าความรักที่บริสุทธิ์นิดนึงเนาะก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์คุณ ซี อี โอ กันนะครับหลังจากดอกไม้มาส่งเนาะก็ตอนนี้แปดโมงครึ่งแต่ว่าดอกไม้นัดเราเก้าโมงไม่เกินเที่ยงนะครับก็คิวยาวไม่รู้ว่าเราจะได้กี่โมงแต่ว่าไม่ไม่น่าเกินช่วงนี้เนาะเราสั่งไปตั้งแต่ต้นกุมภาหรืออาจจะปลายปลายมกราด้วยซ้ำครับผมก็ตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับคุณ ซี อี โอ เขาก็คอยบอกผมเสมอนะครับว่าดอกไม้ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับผมก็นึกในใจว่าไม่ทันแล้วนะครับซื้อมาแล้ว <laughs> ก็รับไปแล้วกันเนาะเออแทนใจแทนใจของสามีนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรารอดอกไม้มาส่งแล้วก็เราจะเอาเอาไปเซอร์ไพรส์คุณ ซี อี โอ กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้มาแล้วเย้ ก็เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ก็เมียตื่นแล้วใช้ไปซื้อกาแฟนะครับผมก็ <laughs> ดอกไม้มาส่งพอดีเลย พอดีได้พี่ยามนะครับ ดักสกัดจับให้นะครับผมก็โอเค ได้ดอกไม้มาแล้วแผนยังไม่แตกนะครับ ตอนนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราทำเซอร์ไพรส์กันเลยครับผม ไป ไปกันเลย ดอกไม้มาแล้วเมียจ้า เมียจ้า เมียจ้า ขอซะหน่อย
ดีนะเนี่ยแต่งหน้าเสร็จ
เอากะเวลาให้แล้ว อ่า Happy Valentine's Day นะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ ไปสั่งมาจากไหนอะคะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบสิคะ
ไหนหันหากล้องหน่อย อืมใครซื้อให้คะ
ไม่น่ารอแต่เช้า
นี่เซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับผมตื่นแต่เช้านะครับแหกขี้ตา เอาจนได้
โอ้โหอุตส่าห์ไปหาซื้อไปหาซื้อที่ไหนอ่ะ
<laughs> สั่งมาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอแล้วมันเก็บข้ามคืนได้เหรอ
ไม่ใช่ คือคือ pre-order รู้จัก pre-order ไหมเออ
อ๋อ อ๋ อ น่ารักจุง ดูซิมีแบงค์ส้ม
ไม่มี <laughs> อ่ะก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์เนาะ เติมรักให้กัน นี่ในฐานะ partner ทั้งด้านการงานและด้านหัวใจ
อุ้ยทีนี้เขาแบบทำคลิปเองแล้วว่า
เออ
อุ้ย
<laughs> โอเค มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหม
ก็วินาทีที่มีคนซื้อดอกไม้ให้ฉัน ฉันก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปเพราะฉันเป็นคนสวย
โอเค กดฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบาย
ดีใจ บ๊ายบาย